ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง พี่น้อง ตามไปดูกันเลยจ้า แม่ฮะ ทำไมแม่ต้องไปด้วยอ่ะ ผมไม่อยากให้แม่ไปเลยครับ อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว สามคนแม่ลูก มีความสุขจะตาย นะครับแม่ อย่าไปเลย นี่ก็ หน้าหนาวแล้ว พวกเราจะนอนกอดใครแล้วครับแม่ หมอกจ๊ะ แม่ต้องไปหาเงิน อีกอย่างหนึ่ง ลูกต้องอยู่กันให้ได้ เข้าใจไหม น้ำฝนด้วย หนูไม่เข้าใจค่ะแม่ หนูอยากอยู่กับแม่ หนูไม่อยากให้แม่ไป ถ้าแม่ไป หนูคงจะคิดถึงแม่มากๆเลย อีกอย่างหนึ่ง หนูไม่ว่านะคะ ถ้าแม่จะมีแฟนใหม่ แต่แม่เอาหนูไปด้วยได้ไหมคะ นะคะแม่ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ดื้อ ไม่ซน กินน้อยๆ นะคะแม่ เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆ หนาวก็หนาว ฉันยังจะต้องมายืนรออะไรอย่างนี้เนี่ย เขาถึงบอกไง ว่าให้ชอบคนโสด ไม่ใช่ชอบยีผู้หญิงที่มีลูกติด แม่ไปก่อนนะจ๊ะลูก เดี๋ยวแม่จะกลับมารับให้เร็วที่สุดเลยจ้า แม่สัญญา ถ้าไม่เพราะว่า ฉันต้องไปหาเงิน มาเลี้ยงดูลูกสองคน ฉันจะไม่มีวันทิ้งพวกแกเด็ดขาด แน่ มัวล่ำลาอะไรกันอยู่ได้ เดี๋ยวฉันจะให้เธอ ปีนรถออกไป อยากจะไปไหมฮะ น่ารำคาญ น่าเบื่อ เฮ้ย รีบๆเลย ฉันให้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะ ขึ้นรถ แต่ว่า ไม่มีแต่ จริงสิคะคุณ ฉันอยากจะเอาลูกไปอยู่ด้วย คุณว่าอะไรนะ ฉันอยากจะเอาลูกไปอยู่ด้วยค่ะ เฮ้ย อารมณ์เสียเลยนี่ อยากตายทั้งคันใช่ไหมพูดแบบเนี้ย ถ้าอยากตายแล้วก็พูดอีก ถ้าคุณยังไม่พร้อม งั้นรออีกหน่อยก็ได้ค่ะ แกอยู่คนเดียว ไม่สิ เด็กๆอยู่กันสองคน ฉันเป็นห่วงมากเลยนะคะ อันนั้นมันก็เรื่องของคุณ มันเป็นลูกของคุณ ถ้าคุณรักผมจริงแล้วก็ หยุดพูดเรื่องนี้ เพราะว่าผมไม่ชอบเด็ก ถ้าจะมีลูก มันก็ต้องเป็นลูกของผมกับคุณเท่านั้น เข้าใจไหมฮะ แต่ว่าไม่มีแต่ หยุดพูด คนจะขับรถมันเสียสมาธิเห็นไหม ดูสิ หิมะก็ร่วง นี่จะมาพูดมากอีก เฮ้ย อยากจะถึงบ้าน หรืออยากจะไปลงนรกฮะ ขอโทษค่ะ ลูกจ๋า รอแม่กลับมานะจ๊ะ พี่ แม่ไปแล้ว หนูคิดถึงแม่จังเลย หนูอยากไปอยู่กับแม่ พี่ ทำยังไงดี และแม่จะมารับเราตอนไหนอ่ะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวแม่ก็มาน่ะ ไป เดี๋ยวพี่จะต้มมาม่าอร่อยๆให้กิน วันนี้จะฉลองด้วยมาม่าใส่ไข่ด้วยนะ จริงหรือเปล่าคะพี่ โอ้ยดีจังเลย หนูชอบมากเลย พี่คะ โอ้โห วันนี้ใส่ไข่ตั้งสองฟอง ทำไมพี่ใส่เยอะจังล่ะคะ ไม่รู้ว่าแม่จะกลับเมื่อไหร่ ถ้าไข่หมดก่อนแล้วก็ เราจะหยุดพูดเลย แล้วไม่มีทางอดตายหรอกน่าจำเอาไว้ด้วย ถ้ามีพี่อยู่ เราสองคนต้องรอด แม่ก็จะกลับแล้วอีกสองสามวัน เชื่อพี่เถอะน่า ก็ได้ หนูเชื่อพี่ แม่ซื้อมาม่าไว้ให้หนึ่งลัง แล้วก็ไข่อีกหนึ่งแผง อืม ก็น่าจะอยู่ได้นะ วันแล้ววันเล่า แม่ของเธอ ก็ยังไม่กลับมา น้ำฝนรอแม่ พี่ ทำไมแม่ยังไม่กลับมาอีก นี่ก็เกือบสองเดือนแล้วนะ มาม่าก็หมดแล้วด้วย ไข่ก็หมดแล้ว ผักก็ไม่มี ข้าวสารก็ไม่มี ไม่มีอะไรแล้ว ทำยังไงดี รออีกหน่อยนะ เดี๋ยวแม่ก็กลับแล้ว ใจเย็นๆ พี่หนูหนาว มา เดี๋ยวพี่จะกอดเธอเอง ไม่ต้องกลัวนะ มีพี่อยู่ทั้งคน เธอจะปลอดภัย ไม่รู้ว่าแม่เป็นยังไงบ้าง หนูคิดถึงแม่จัง นอนเถอะน่า ฉันคิดว่าการที่ฉันได้สามีใหม่ จะทำให้ฉันได้เอาลูกกลับมาเลี้ยง แต่ไม่เลย เขาใจร้ายกว่าที่ฉันคิด และฉันก็เลิกกับเขาไม่ได้ เขาไม่ทำมาหากิน เขาให้ฉันเลี้ยง วันๆกินแต่เหล้า ลูกจ๋า แม่จะต้องกลับไปหาหนูให้ได้ แม่สัญญา อีกสองวันแม่จะกลับไปหาหนูนะลูกนะ อะไรเนี่ยกลับมาแล้วเหรอ ไหนเหล้าฉัน เอาเหล้ามาหรือเปล่าฮะ เหล้า เหล้าฉัน เอามาหรือเปล่าฮะ อีนางตัวดี ไม่ไม่ไม่มีจ้ะ วันนี้ไม่มีเหล้า เท่าแก่ เท่าแก่บอกว่าอีกสองวันถึงจะเบิกเงินได้จ้ะ อะไรกัน ไรประโยชน์ที่สุด พี่จ๋า หนูหนาวจังเลย น้ำฝน น้ำฝน เธอเป็นอะไรไป น้ำฝน หนูหนาว พี่ก็หนาว ทนหน่อยนะ เดี๋ยวแม่ก็กลับแล้ว เข้าใจไหม ต้องอดทนนะ ทนเพื่อแม่ ทำไมรู้สึกไม่สบาย เป็นอะไรหรือเปล่านะ ลูก พรุ่งนี้แม่ก็จะกลับแล้ว ทนอีกหน่อยนะ แม่จะไปหาหนู พี่จ๋า แม่อยู่บ้านหลังนี้จริงๆเหรอ อืม ถ้าอย่างนั้น เราจะได้อยู่กันสามคนแม่ลูกแล้วใช่ไหม อืม หนูดีใจจังเลย แม่จ๋า หนูมาหาแม่แล้ว แม่ แม่ แม่จ๋า แม่ของหนู ไป พี่ พี่พาหนูกลับมาทำไม หนูอยากเจอแม่ พี่ อยู่แบบนี้แหละน่ารอแม่อยู่ที่นี่ รออยู่ที่นี่ แต่ว่าเราไปถึงบ้านแม่แล้วนะพี่ เข้าบ้าน พี่ ทำไมทำแบบนี้ พี่ เธออยากให้แม่กลัวหรือไง เธอคิดว่าแม่จะเห็นพวกเราเหรอ หึ แม่จะเห็นได้ยังไง แม่จะเห็นเราได้ยังไง ในเมื่อ เราตายแล้ว ไม่จริง หนูยังไม่ตาย พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย เราตายแล้วจริงๆ แม่ น้ำฝน หมอก ทำไมแม่รู้สึกไม่ดีเลย แม่จะรีบกลับไปหาหนู ให้เร็วที่สุด เป็นยังไงเป็นกัน สองเดือนแล้ว อาหารหนูจะหมดหรือยัง แม่ขอโทษ ที่แม่เป็นแม่ที่ไม่ดี ไม่ได้เรื่อง ขอโทษ แม่ไม่กลัวตายแล้ว แม่จะไปหาหนู น้ำฝน หมอก แล้วแม่ก่อนนะลูก แม่กำลังจะไปหาหนูแล้ว ลูกของแม่